ทางด้านนายอำเภอท่าตะเกียบนะคะได้เป็นประธานในการส่งมอบอาคารและเปิดป้ายโรงอาหารจากมูลนิธิอายิโนะโมโตะนะคะพร้อมทั้งได้มีการส่งมอบสนามเด็กเล่นนะคะตามหลัก บี บี แอล เล่นตามรอยพระยุคลบาท ที่โรงเรียนบ้านหนองขายอย่างตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานางสาวกมลชยาประเสริฐศิลป์นายอำเภอท่าตะเกียบได้เป็นประธานในพิธีส่งมอบอาคารและเปิดป้ายโรงอาหารจากมูลนิธิอายิโนะโมโตะหลังที่ แปดสิบ โดยมีนายธีรชัยขันธิกุลผู้จัดการฝ่ายกิจการเพื่อสังคมบริษัท อายิโนะโมโตะประเทศไทยจำกัดโดยเป็นตัวแทนส่งมอบอาคารท่ามกลางคณะผู้บริหารและตัวแทนจากสถานศึกษาเข้าร่วมโรงเรียนบ้านขาหยั่งนะคะได้รับเงินสนับสนุนการก่อสร้างอาคารจากมูลนิธิอายิโนะโมโตะจำนวนหนึ่งล้านบาทภายใต้โครงการอายิโนะโมโตะโภชนาการเพื่อเด็กไทยก้าวไกลสร้างชาติเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้มีที่นั่งรับประทานอาหารอย่างถูกสุขลักษณะและในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะนายอำเภอท่าตะเกียบพร้อมด้วยผู้บริหารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสองและผู้บริหารจากมูลนิธิอายิโนะโมโตะได้ร่วมกันเปิดผ้าแพรคลุมป้ายสนามเด็กเล่นตามหลัก บี บี แอล เล่นตามรอยพยุคลบาทโรงเรียนบ้านหนองขายยังซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสองคัดเลือกให้โรงเรียนบ้านหนองขายอย่างเป็นโรงเรียนนำร่องและรับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้างสนามเด็กเล่นตามหลัก บี บี แอล เล่นตามรอยพยุคลบาทสนามเด็กเล่นตามหลัก บี บี แอล เล่นตามรอยพยุคลบาทนะคะเกิดจากการน้อมนำแนวพระราชดำริในการอบรมเลี้ยงดูพระโอรสและพระธิดาของสมเด็จพระบรมราชชนกเป็นสมเด็จพระบรมราชินีมาเป็นแนวทางในการออกแบบองค์ประกอบและกิจกรรมที่จัดขึ้นในสนามเด็กเล่นให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ของเด็กภายในสนามเด็กเล่นนะคะก็ประกอบด้วยห้องสมุดลิงด้านล่างของบ้านต้นไม้ประกอบด้วยพื้นที่สามส่วนได้แก่พื้นที่พัฒนาระบบผิวสัมผัสพื้นที่พัฒนาระบบสร้างสมดุลและพื้นที่พัฒนาระบบสัมผัสสัมพันธภาพของร่างกายซึ่งจะทำให้เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายเกิดจินตนาการการเล่นได้สัมผัสกับธรรมชาติที่ช่วยลดความเครียดให้กับเด็กๆ